ฝึกโยคะเราเจะที่บ้านสามท่าโยคะสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและแกนกลางลำตัวนะคะเป็นสามท่าง่ายเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากนั่งขัดสมาธินะคะโฟกัสที่ลมหายใจทำมือออกวางที่หัวเขา่าทำสมาธิสักครู่ก่อนอีกนะคะ ใเจเข้าลึกๆน่ยใจออกดุย,ย่าแล้วเดินมาผ่านประสารน,นิ้วมือพลิกความือหงายนิ้วมือเหยียดไปด้านหน้าค่ะใเจเข้าส่งแขนขึ้นหาเพดานแขนแนบหู คลายมือออกกางนิ้วมือ,มอวกว้างกระดกข้อมือเอาไว้ค่ะวาดแขนไปทางด้านหลังนิดนึงนะคะให้รู้สึกว่าหัวไหล่ถูกยืดออกขออีกสองรอบค่ะยืดแขนตรงไปด้านหน้าค่ะเหยียดหากรดาดหายใจเข้าหายใจออกกางมือกระดกข้อมือวาดแขนไปด้านหลังหายใจเข้าประสานมือยืดแขนขึ้นหากรดา รอบสุดท้ายค่ะห้ยใจออกการแขนกระดกข้อมูลไว้แล้วว่าแขนไปด้านหลังลวหลับมาด้านหน้าค่ะขยับหัวไหล่ขึ้นลงเบาๆค่ะจากนั้นส่งสองแขนขึ้นหายใจเข้าหายใจออกพับแขนขวามือซ้ายจับศอกขวาแล้วค่อยๆยืดตัวยืดหลังตรงขึ้นหาพดาน,นะคะ เอาศีรษะดันศอกไว้ค่ะยืดหัวไหล่ยืดช่วงรักแร้นะคะเปลี่ยนหายใจเข้าสูงสองแขนขึ้นหายใจออกพับแขนซ้ายแตะที่หลังค่ะมือขวาจับศอกซ้ายแล้วค่อยๆดึงแขนซ้ายกลับลงมาค่ะมือซ้ายวางไว้ที่สะบักเบาๆหายใจตามปกติเลยเก็บยืดหลังเบาๆค่ะ ฉะนั้นส่งสองแขนกลับขึ้นกลับลงมาแล้วกลับคลายลงมาเดี๋ยวจะหันข้างให้ดูนะคะนีสองแขนไว้ได้านหลังค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับตัวไปด้านหน้าพยายามกดตัวลงหาพื้นนะคะเอากําปั้นข้ามศีรษะไปใครสามารถวางนา้าผากลงวางน้าผากที่พื้นนะคะ พยายามกดสจะโพกให้ลงพื้นติดพื้นนะคะค่อยๆยืดกระทิลงส่วนนะคะหายใจเข้ายกลำตัวดับขึ้นมาค่ะคลายแขนออกค่ะมีประกบเท้าเข่าแยกบัตเต์ฟลายโพดค่ะขยับขาขึ้นลงขึ้นลงมือนนจับปลายเท้านะคะหายใจสบายสบาย เราจะขยับทั้งขาทั้งแขนนะคะขายังขยับเหมือนเดิมยกแขนขึ้นมาทำมือขยุม่มเป็นรูปถ่วยแล้วแตะไว้ที่หัวไหล่ค่ะแล้วหมุนขึ้นไปหายใจออกค่อยๆหมุนแขนนะคะขายังคงขยับเหมือนเดิมนะคะสามขออีกหนึ่งรอบค่ะหมุนเป็นวงกลมนะคะหมุนกลับค่ะตีเวิร หาใจเข้าเอามือแตกกแะแก,แตก,กันด้านหลงังค่อยๆม้วนแขนกลับลงมาเอาศอกแตะกันด้านหน้าหาใจออกมงอหลงหาใจเข้าสุดท้ายอ้ยใจออกว่าแขนมาลดจอกนมค่ะค่อยๆพับขาเข้ามาหากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทางง่ายๆหวังว่าทุกคนจะทำตามได้นะคะหรือถ้าใครมีอาการเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนเป็นพิเศษคอมเนมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวจะมาพาทำนะคะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไม่ด้ล่างได้เลยค่ะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ่ะบ๊ายบายคะ่ะ